ทรงจุดไฟจากโคมไฟฟ้าแล้วพระราชทานเพื่อเชิญไปถวายเจ้าอาวาสจุดเทียนบูชาพระรัตนตรัยตามพระอารามหลวงที่ได้ทรงพระราชอุทิศไว้จำนวน6พระอารามประกอบด้วยวัดพระศรีรัตนศาสดารามวัดบวรนิเวศวิหารวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามวัดราชประดิษฐ์สถิตมหาสีมารามวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามและวัดนิเวศธรรมประวัติจังหวัดพระนครศรีอยุธยา แล้วทรงหยิบเทียนชนวนทรงจุดไฟจากโคมไฟฟ้าทรงถือเทียนนั้นไว้แล้วเจ้าพนักงานสุภรัตน์นำโคมเทียนมาขอพระราชทานจุดไฟสำหรับทรงถือเมื่อเวลาเสด็จพระราชดำเนินเวียนเทียนประทักษิณพระอุโบสถ โดยพระราชวงศ์และข้าราชการได้เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทขอพระราชทานต่อเทียนที่ทรงถืออยู่นั้น เมื่อเสร็จการต่อเทียนแล้วพระราชทานเทียนชนวนนั้นให้เจ้าพนักงานสนมพลเรือนรับไปให้เจ้าพนักงานสนมพลเรือนรับไปให้เจ้าพนักงานสนมพลเรือนรับไปทรงกราบที่พระแท่นแล้วทรงนำสวดสรรเสริญคุณพระรัตนตรัยเมื่อสวดจบทรงรับโคมจากเจ้าพนักงานสุภรัตน์แล้วทรงพระดำเนินเลี้ยวขวาเวียนรอบพระอุโบสถ วันวิสาขบูชาตรงกับวันขึ้น15ค่ำเดือน6เป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาโดยเป็นวันที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าประสูติตรัสรู้และปรินิพพาน ส่วนราชประเพณีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลนั้นตรัสรู้และปรินิพพาน ส่วนราชประเพณีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลนั้นพระมหากษัตริย์ทรงปฏิบัติมาตั้งแต่สมัยกรุงสุโขทัย ต่อมาได้ว่างเว้นไปครั้นถึงสมัยกรุงรัตนโกสินทร์พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยมีพระราชดำริร่วมกับสมเด็จพระสังฆราชมีวัดมหาธาตุโดยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ฟื้นฟูการบำเพ็ญพระราชกุศลวิสาขบูชาขึ้นใหม่และจัดการบำเพ็ญพระราชกุศลวิสาขบูชาณพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดาราม โดยการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลวิสาขบูชา
ในเนื้อข่าวที่มีการใช้คำว่าสนมพลเรือน แฟนคลับของพระราชินีตัวยงได้ออกมาสยบข่าวลือ ก่อนที่จะเข้าใจกันไปผิด มีการอ่านข่าวในพระราชสำนักมีการปรากฏคำว่าสนมพลเรือน ร่วมต่อเทียนคำว่าสนมพลเรือนไม่ได้หมายถึงพระสนมใดๆ แต่หมายถึงข้าราชการในพระราชสำนักทำหน้าที่เกี่ยวกับพิธีศพทำสุกรรมศพหีบ จัดดอกไม้ ดูแลรักษาเครื่องนมัสการ โกศ หีบเป็นต้น เรียกว่าเจ้าพนักงานสนมพลเรือน เพราะว่ามีคนตั้งข้อสังเกตว่าจะเป็นไปได้หรือเปล่าว่าสนมพลเรือนนั้นเป็นการให้เกียรติทางอรอนงค์นั่นเอง เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรต่อคำคำนี้ สนมพลเรือน